สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเช้านี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP เนาะเพราะว่ารอบปกตินั้นเสาร์อาทิตย์นั้นหยุดนะครับผมคลิปนี้เป็นงวดประจำของวันที่ 20 สิงหาคม 2566 นะครับแนวทางตัวเลขนะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แล้วก็พี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม วันนี้นะครับ ก่อนจะไปรับชมเรามารับชมของเมื่อวานนี้ก่อน เมื่อวานนี้ผมให้วิ่ง4รูด0นะครับในรอบเช้าเนาะผลที่ออก421กับ85นะครับพี่ๆ3ตัวผิดตัวเดียวนะครับอันนี้421อันนี้401นะครับผิดเลข0กับเลข2นะครับพี่ๆน่าเสียดาย3ตัวตรงเนาะนะครับ ก็ของเรา0ไม่มานะครับแต่ว่า4มาอยู่ข้างหน้าแทนนะครับผม นะครับ4มาอยู่ข้างหน้าแทนถ้าเกิดใครวิ่ง4บนเนี่ยก็ถือว่ายังมาอยู่นะครับ ส่วนสายรูดต้องขอโทษด้วยนะครับกับสายเจาะไม่มานะครับในรอบเช้า ส่วนในรอบบ่าย VIP นะครับให้วิ่ง3รูด9ผลที่ออก14918นะครับของเรานะครับใครวิ่งรูดที่9เข้าไปที่9449นะครับมาในตัวกลับเนาะ สายรูดมานะครับ3ไม่มานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวจะไม่ทันเนาะ วันเช้าวันนี้นะครับเช้าวันนี้ในรอบเช้าผมได้ เลขวิ่ง ไปที่เลข0นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข6 02 05 08 61 65 68นะครับผม เม็ดเดียว068นะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนในรอบบ่ายนะครับบ่าย VIP บ่าย VIP ผมก็ให้วิ่งไปที่เลข0นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข4ให้ไปที่เลข4นะครับ01 08 09นะครับ41 40 48นะครับพี่ๆ3ตัว041นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับผม รอบเช้าให้วิ่ง0รูด6นะครับตัวเน้น 086568 นะครับในรอบบ่ายให้วิ่ง0รูด4ตัวเน้นนะครับ084148 นะครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะเด้งบนเด้งล่างนะครับส่วนคลิปนี้ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมกราบสวัสดีครับ